เบิกชัยนะครับ ขอเปิดศักราชเปิดงานทำบุญสงกรานต์เบิกบานศิลปวัฒนธรรมสุขล้ำประเพณีไทยณบัดนี้ครับ
ขอนะครับ สาม
วันนี้มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จัดงานประเพณีสงกรานต์อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ลานปริชาติ และบริเวณชั้นล่างอาคารบริหาร มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ชัยเลิศพิชิตพรชัย อธิการบดี มสธ กล่าวเปิดงาน ทำบุญสงกรานต์เบิกบานศิลปวัฒนธรรม สุขล้ำประเพณีไทย และมีการทอดผ้าป่าการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดตาล เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาท โดยมีนายไพโรจน์สิริสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตาลเป็นผู้รับมอบ การจัดงานในวันนี้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป สรงน้ำพระพุทธรูป พระพุทธรูปประจำวัน พระบรมรูปจำลองรัชกาลที่ เจ็ด เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่บุคลากรของ มสธ ในวันปีใหม่ของไทย ช่วงที่สำคัญที่สุดของการจัดงานในวันนี้ เป็นการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทองอินวงโสธร อดีตอธิการบดี มสธ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ชัยเลิศพิชิตพรชัย อธิการบดี มสธ รองอธิการบดีฝ่ายต่างๆ และผู้เกษียณอายุราชการ นอกจากนี้ยังมีการจัดการแสดงศิลปวัฒนธรรม โดยนักเรียนโรงเรียนวัดตาล ได้แก่ ระบำอาเซียนไทยพม่าอธิษฐาน มโนราเล่นน้ำ รวมทั้งการออกร้านอาหารและเครื่องดื่มโดยหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัย
ขอบคุณนะครับท่านอดีตอธิการบดีนะครับที่ให้